สวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกับผม Gunnie Mysatic ในเกม Strike Force Heroes ภาค 3 เองนะครับ เย้ วู้ แล้วก็เป็นการต้อนรับ วันสงกรานต์ปี 2567 ด้วยนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายของเกมซีรีส์เกม Strike Force Hero เนาะ เป็นเหตุการณ์สุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายจริงๆแล้วนะทุกคน สุดท้ายจริงๆแล้ว ซึ่งก่อนที่เขาจะไปทบทวนการเล่นกันเนี่ย ขอนี้นิดนึงนะครับ ก่อนที่เข้าไปทบทวนการเล่นของเราเนาะ ก่อนจะเข้าไปกันเนาะ คืออย่างนี้ทุกคน รอก่อนนะทุกคน ตัวเกมเนี่ยเกม Strike Force Hero ภาค 3 นะครับ จะมีความแตกต่าง จากเกม Strike Force Hero ภาค 1 และ 2 หลายอย่างมากๆเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธที่เราจะต้องหา ภารกิจ แล้วก็เงินนะครับผม เงินเนี่ยคือจะเป็นใช้ส่วนรวมเลย คือจะใช้ร่วมกันนะครับผมสำหรับเงินเนาะ แล้วปืนเนี่ย เราไม่สามารถหาซื้อเองได้นะครับเราจำเป็นจะต้องหาแบบปืนมาก่อน ต้องหาแบบปืนมานะครับ แบบของปืนแต่ละปืนมาเพื่อให้ได้ปืนต้นฉบับมานะครับผม มันถึงจะมีขายตามร้านค้าให้เนาะ และแน่นอนแล้วว่า Strike Force Hero ภาค 3 นั้น มีฮีโร่ผู้หญิงมาแล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ตัวเกมหลักที่ผมจะใช้เป็นตัวปิด ส่งท้ายปิดซีรีส์เกม Strike Force Heroes เนี่ย จะเป็นตัวละครฝั่งผู้หญิงทั้งหมดนะครับ ส่วนหน้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ จะใช้โชว์ ผมทำเป็นตัวแยกไว้นะครับ จะทำเป็นแบบชายล้วนหญิงล้วนขึ้นมานะครับ ผมทำแยกขึ้นมาเลยเนาะ ผมทำแยกขึ้นมาเป็นชายล้วนหญิงล้วน เพื่อจะให้ได้มีความแตกต่างกันเนาะ และจะมีฮีโร่ลับฮีโร่สายลับอีกสายด้วยนะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่มีคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไป play กันเลย อันนี้ผมพยายามครอบหน้าจอแล้วนะครับ แต่ว่าผมเล่นในโน้ตบุ๊กไง แล้วมันครอบหน้าจอไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมไปตัดครอบหน้าจอเอาอีกทีแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหม มา mission แรกก็เจอฮีโร่ผู้หญิงสายแรกเลยนะครับ เป็นฮีโร่สาย gunslinger หรือสาวมือปืนนั่นเอง เดี๋ยวขอปรับความชัดหน่อยนะครับ เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้ อ๋อ เข้าแล้วเข้าเลยเนาะ ออกไม่ได้ โอเค let's go เฮ้ย เสียงอะไรอะ แป๊บนึงนะทุกคน โอเค แล้วเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม WSD นะครับ เป็นการขยับเคลื่อนที่เนาะ แต่ว่าผมจะใช้การกด Space Bar เอานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเล่นเนาะ แล้วศัตรูเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้ หุ่นยนต์ซะด้วย กดชิปหรือ Q สำหรับการสลับอาวุธนะครับ โอเค ทบทวนการเล่นกันก่อนเนาะ เอ้ย ทำไมมันไปเร็วกว่าเสียงเนี่ย เอ้ย อ๋อ โอเค มันทำไมมันดีเลย์แปลกๆ ลำเสียงมันจะแปลกๆหน่อย เพราะว่าผมเล่นในเว็บเกมอื่นที่ไม่ใช่ตัวเกมที่ผมเล่นประจำเนาะ มันก็จะแปลกๆไปหน่อยเนาะ CG เลือดเขาทำสมจริงมากอะ แพทใหม่เขาทำสมจริงมากเลยนะเลือดเนี่ย อ๋อ แน่นอนเลยนะครับ Engineer เนาะ เวสลีย์นะครับ เขาไม่เป็นแบบนี้แล้วเนาะ ไม่เป็นช็อต ตอนที่จำได้ว่าตอนที่เล่นแรกๆอ่ะ มันจะเป็น shotgun turret นะครับ เป็นป้อมปืนลูกซองเนาะ แต่นี่เขาเปลี่ยนมาเป็น aimbot เนาะ เป็นแบบ skill เดียวกันกับตัวละคร sniper เลย ตัวละครฮีโร่สาย sniper เลยเนาะ เป็นสายเดียวกัน เพื่อให้แยก แล้วก็เวสลีย์เนี่ย เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีเอกลักษณ์ด้วยเนาะ มันก็เลยจะดูแปลกไป เอ้ย อีกแล้ว กดคลิกขวา คลิกขวาไม่ได้อีก โอเค ไปเรื่อยๆเลย กด E เพื่อใช้งานเนาะ จำได้เนาะ เพราะว่าผมเล่นประจำอยู่แล้วเนาะเกมนี้ กด E เพื่อใช้ ability นะครับ ใช้ ability หรือทักษะความสามารถของตัวละครนั่นเอง นี่แน่ โอ้แพทใหม่เขาทำเป็นสีขาวเหรอ ของเวสลีย์ โอ้ ถ้าของ sniper เนี่ยมันจะแบบ ผมจำได้ว่าของ sniper อ่ะ มันจะเป็น สีแบบสีน้ำตาลอ่อนๆ ถ้าของ sniper นะ ถ้าของ sniper จะทำเป็นสีขาวอ่อนๆ สีเทา เอ้ยกดผิดอีกแล้ว ปกติตอนผมเล่นตัวเกมจริงเนี่ยมันคลิกเมาส์ขวาเพื่อ reload กระสุนได้เลยนะ แต่ว่ามัน เล่นในเว็บเกมนี้มัน เล่นในเว็บเกมมินิเพลย์นะครับ มันก็เลย reload ก็ คลิกเมาส์ขวา reload กระสุนมันก็เลยจะแปลกๆ reload ไม่ค่อยได้เนาะโอเค จบเกมครับผม เฮ้ยทำไมช่องมันสั่น ทำไมช่องมันสั่นวะ